คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในรายการพอดแคสต์คาทอลิกที่จะนำท่านไปพบปะแล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวดีๆเป็นต้นเรื่องที่ถูกซ่อนไว้ในชีวิตที่บางทีบางคนไม่ได้ใส่ใจสนใจแต่มีสิ่งที่ดีรออยู่ตรงนั้นมีสิ่งที่ดีเป็นประสบการณ์ครับและวันนี้เราอยู่ในเดือนพฤษภาคมสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะครับของรายการในธีมที่บอกกับเราว่าในการเดินทางมีประตูบานหนึ่งครับ ผมพาท่านผู้ฟังเดินทางร่วมกันนะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกก่อนการเดินทาง ไปที่เบตงกันนะครับเข้าเมือง ยะลาแล้วก็วนๆนราธิวาสที่สุดเรากำลังเข้าสู่เมืองปัตตานีครับเมืองปัตตานีนี่โอ้ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีนะครับพูดกี่ทีกี่ทีก็ปัตตานีนี่แบบ แรงจัดครับแรงจัดด้วยเสน่ห์ของความเป็นดินแดนภาคใต้แล้วก็ ทุกจังหวัดที่เราผ่านมานะครับปัตตานีเป็นจังหวัดที่ค่อนข้าง คึกคัก มีสีสันนะครับเราไปที่วัดคาทอลิกที่ชื่อว่าวัดอัครเทวดาคราเบียนนะครับคราเบียนนี่เป็นเทวดาที่แน่นอนนะครับก็นำสารมาแจ้งกับแม่พระแล้วก็เรื่องราวของชุมชนความเชื่อที่นี่นะครับก็บอกว่าในปี 1972 นี่นะครับคริสตชนของปัตตานีเนี่ยก็มีจำนวนประมาณ 70 คนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าที่ปัตตานีมีสถานที่ที่สามารถที่จะทำประมงได้นะครับมีชาวประมงจากระยองก็ย้ายเข้ามาทำประมงที่ปัตตานีด้วยมีการซื้อที่แล้วก็มีการสร้างวัดเสกวัดในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 1974 แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็มีโรงเรียนอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือโรงเรียนเจริญศรีศึกษานะครับโรงเรียนเจริญศรีศึกษานี่ก็ซื้อกิจการมาเหมือนกันนะครับจากโรงเรียนสมสงวนก็ค่อยๆพัฒนามานะครับตั้งแต่ปี 2535 นะครับปัจจุบันก็โรงเรียนใหญ่นะครับผมได้มีโอกาสสัมผัสผ่านไปผ่านมานะครับแต่ดินแดนภาคใต้ครับต้องถือว่าคุณพ่อโรเซนนะครับก็เป็นวีรบุรุษของงานแพร่ธรรมทางใต้กันเลยทีเดียวนะครับเป็นต้น3จังหวัดที่ผมได้ไปได้พบเห็นได้เรียนรู้ได้ฟังชื่อของท่านตลอดเวลาครับที่พูดถึงท่านเพราะว่าคุณพ่อโรเซนเนี่ยนะครับในปี 2010 ก็มีอายุได้ 84 แล้วนะครับก็ต้องไปพักรักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพและวาระสุดท้ายของท่านก็จบลงในวันศุกร์ที่ 11 สิงหาคม ปี 2017 สิริอายุได้ 91 ปีนะครับที่ปัตตานีคุณพ่อก็มีเหมือนกับว่าจุดที่เป็น memory ของท่านนะครับหรือว่าหลายๆวัดนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ผมต้องให้เครดิตคุณพ่อเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคุณพ่อก็ต้องทุ่มเทมากๆให้กับพระศาสนาจักรด้วยนะครับเรื่องราวของคุณพ่อถ้ามีเวลานะครับไว้จะนำกลับมาเล่าให้ฟังกันใหม่นะครับเรามาที่เมืองปัตตานีนะครับปัตตานีไล่มนต์ใส่ผมอยู่โอ้โห 4-5 เรื่องนะครับมีฝั่งชายทะเลเป็นเมืองที่แบบสมมติเวลาที่เราไป พัทยาบางแสนเนี่ยครับเราจะไปเที่ยวชายหาดเราต้องขับรถลงไปติดชายหาดใช่ไหมครับแต่ว่าปัตตานีนี่มีชายหาดติดถนนเลยฮะแปลกมากแบบถนนที่เราขับไปเนี่ยมีชายหาดอยู่ทางซ้ายมือ มีบรรยากาศที่แบบโหแบบ แปลกอ่ะผมเองผมไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเป็นแบบนี้ปั๊บก็คงมีเรื่องราวของการประมงที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างสร้างรายได้นะครับเวลาไปก็ได้คุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับงานประมงเหมือนกันนะก็พบปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับมีเรื่องราวของไต้กงซึ่งผมกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าไต้กงนะครับยิ่งอ่านเลยยิ่งทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับปัตตานีไล่มนต์ใส่อีกนะครับด้วยอาหารการกินนะครับอาหารใต้นี่ก่อนไปนี่แบบเฉยๆมากนะครับได้ยินว่าเผ็ดด้วยผมกินอาหารยากนะครับแต่ว่ารอบนี้แบบทั้งน้ำพริกเราเรียกว่าน้ำพริกบูดูใช่ไหมครับแกงเหลืองหรืออะไรต่างๆที่เป็นทรงใต้นี่แบบโอ้โหทานกัน 2-3 รอบนะครับในเมนูแล้วก็รู้สึกเริ่มทานได้นะแต่อาจจะไม่ได้โปรดปรานมากแต่ก็รู้สึกว่าเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาเหมือนกันมีวัฒนธรรม ในเรื่องของอาหารการกินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปัตตานีนี่ร่ายมนต์ใส่ผมถึงการเป็นพหุวัฒนธรรมครับ เราสามารถพบศาลเจ้าถัดไปอีกไม่นานเราสามารถพบมัสยิดเราสามารถพบสิ่งที่เป็นคนจีนเราสามารถพบสิ่งที่เป็นไทยพุทธไทยมุสลิม คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าเราสามารถพบมัสยิดที่จะสร้างเสร็จหรือสร้างไม่เสร็จก็ไม่แน่ใจนะครับที่ชื่อว่าคือเซะยังเป็นเมืองของการท่องเที่ยวอีกนะครับเพราะว่าเมื่อเราเข้าไปตรงศาลเจ้าแม่ลิมกอเหนียเนี่ยเราก็เจอโอ้โหเรื่องราวเยอะนะครับเจอวิดีทัศน์ที่พูดถึงประเพณีต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ร่องรอยของวัฒนธรรมเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้พบเจอลำโนราหรืออะไรต่างๆก็น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังได้โอกาสดีที่ได้เข้าไปที่มหาลัยนานาชาตินะครับของมุสลิมได้พูดคุยกับเจ้าของนะครับแล้วก็น่าจะเป็น GM อะไรต่างๆนะครับเราได้พบว่ามีวิชาสันติศึกษา มีวิชาสื่อศึกษาด้วยนะครับก็ได้ลองคุยกันดูนะครับว่าในอนาคตอาจจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับซึ่งผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สุดแล้วนี่นะครับปัตตานีก็สร้างเสน่ห์แล้วก็ความรู้สึกที่มันยังไม่อิ่มนะคงต้อง กลับกันมาอีกทีหนึ่งแหละครับ ที่สุดแล้วนะครับ ในการเดินทาง มีประตูบานหนึ่ง ผมอยากจะสรุปว่าประตูบานนั้นที่เราเข้าไปก็คือประตูแห่งการเรียนรู้ประตูที่หนึ่งเราพบว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยครับก็ปลอดภัยไหม แหมมันก็ตอบไปได้อย่างไม่เต็มปากเต็มคำถามว่าน่ากลัวไหม ก็ไม่น่ากลัวนะแต่ว่าถามว่าเหมือนทุกที่บนโลกใบนี้ไหม แหมเราอยู่กรุงเทพมาเราก็รู้นะครับว่า มันก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันเนี่ยเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆกลับบ้านดึกหรือว่าเข้าไปในสังคมที่มันดูน่าเสี่ยงภัยทุกที่มีความไม่ปลอดภัยอยู่มีความเสี่ยงอยู่ผมเชื่อว่าบทเรียนที่ต้นก็คือว่ามันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจเราใช้ชีวิตยังไงแน่นอนนะครับข่าวสื่อมันอาจจะปลุกเร้าและสร้างกระแสให้เรารู้สึกไปอย่างหนึ่งแต่ว่าความรู้สึกที่แท้จริงต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เดินทางไปสัมผัสครับประตูบานที่2นะครับผมเชื่อว่าผม ได้พบผู้คน ได้สัมภาษณ์ได้ ฟังเสียงของพวกเขาแล้วก็ได้ทำให้พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับดินแดนภาคใต้เนี่ยมีสิ่งที่เราสามารถที่จะค้นพบได้อีกเยอะมากนะครับโควิดก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เราเดินทางได้น้อยลงแต่ว่าโควิดก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นการเรียนรู้ของเราได้นะครับแต่ที่สุดแล้วประตูอีกบานหนึ่งแล้วกันนะครับไม่อยากพูดว่าประตูบานสุดท้ายเพราะว่าจริงๆแล้วประตูแห่งการเรียนรู้มีมากมายก็คือความตั้งใจของผมเองเลยนะครับที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้มาทำสกู๊ปบ้างนะครับมาเล่าในรายการบ้าง แต่มันก็แปลกดีครับเพราะว่าเมื่อเราเริ่มเล่าในรายการก็มี สื่อมวลชนของสุราษฎร์นะครับก็มาสัมภาษณ์ผมในวันเวลาที่ได้ลงไปมีสื่อที่เป็นสื่อนานาชาติก็สนใจประเด็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้อยู่เหมือนกันนะครับผมเริ่มรู้สึกสนุกกับมันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าประตูที่เปิดอยู่เนี่ยเป็นประตูที่เปิดกว้างให้เราสามารถที่จะเรียนรู้กันอีกต่อไปนะครับผมอยากจะจบที่พระวาจาของพระเป็นเจ้าที่พระคุณเจ้าประธานศรีดรุณศิลป์นะครับเป็นพระสังฆราชแห่งสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีได้เขียนไว้ในหนังสือที่ระลึก50ปีของสังฆมณฑลในปี 2019 พระคุณเจ้าได้เลือกบทมักยีฟิกัสได้ขับร้องไว้ว่าวิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนประกาศความยิ่งใหญ่และความรักของพระเป็นเจ้านะครับในการเดินทางของเราก็เช่นกันเราอาจจะเดินทางไปเพื่อพบกับความยิ่งใหญ่และความรักของพระเป็นเจ้าที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในบุคคลอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่ในวัฒนธรรมอยู่ในการเรียนรู้ที่สุดแล้วเราคงหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่า หยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกัน สัปดาห์หน้าเปลี่ยนธีมแล้วนะครับติดตามให้ทันครับเพราะว่าทุกๆเรื่องราวล้วนซ่อนสิ่งดีๆไว้พบกันสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ